สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้ สิพาไป ว่านแหนะครับเนาะ ทอดแห ไปครับผม มาสามคน นี่ครับ ทอดแห สิได้ปะ มีไม้เปล่าพี่เต้
ฮะ
ไม้เปล่า ท่อเนี่ย
น่าจะไม่มีหรอกมั้ง ไม่ได้หวัง
เนี่ย มีแต่ปูนเนี่ย ลองดิ
เกือบถึง
ถึง นี่ครับ มาลุ้นนำกันครับ
มาทีนี้น่าจะได้กินไวกว่า
ได้ไหม ตกปลา
ได้มาตัวเดียว ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างแรงนึกว่าปลาใหญ่
เฮ้ย
เรียบร้อย
อะไรอะ ไม่ได้ไง
ติดเลย ติดหรือปลา
ติด
ติดอันนี้
เดี๋ยวก่อน
ติดเลย ท่อปากท่อ ออกแล้ว นี่ครับ มีไหมเฮ้ยปู
กระปู
อุ้ยปู
อุ้ยเดี๋ยวปูเดี๋ยวปลาด้วยพี่เต้คือก้อนหิน นี่ครับ
ปูใหญ่
ปูใหญ่
ได้กับปูด้วยครับพี่น้องโอ้ย ไปไปเอาใส่ถุงเลย
เอ้ย ไม่เอาปูแล้วเว้ย ไม่ชอบปู ปูหนีบ แป๊บเดียวเองนะปูเลยว่ะ อ่ะเอาไป
อ้วนอาถุง
อ้า
มาใกล้ๆเร็ว
ปล่อยลงเลยแล้วก็จับใส่ปล่อยลง เออปล่อยมันวิ่งอ่ะข้างนอกอ่ะแล้วก็จับเอา นี่ครับ ปูไงครับ ปูใหญ่ปูใหญ่
ออกนี้เด้เออ
เฮ้ย กล้ามใหญ่ยิบหายเลย นี่ให้ออกก็ไม่อยากออก
มันออกรูนี้
เออ
มันจะไปแต่ทางเนี้ยน่ะ เออ
เฮ้ย นี่ครับ ปูใหญ่ครับ
เอ้ยไม่กลัวกลัวปู
มันไม่หนีบหรอก
แต่ว่า
ไปครับ
หอยก็โอเค
ไปครับ
เอ้ย
มันต้นนี้แหละ กินเยอะดีลองดู
นี่แหละเอาเลย นี่ จอมสีก บ่ได้ปลาก็เอาปูครับ
มื้อนี้เอาทุกอย่างครับ
เอาทุกอย่าง เป็นจั่งใดล่ะน้อ เสียงรถ เสียงรถย่ำนาครับพี่น้อง ของเขาแรงอีหลีครับ เอ้ย หอกล้อมเลย ได้ปะ มีจักตัวไหม เงียบกริบครับผม <laughs> ไป บ่ได้ปลาก็เอาปูไป ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ตัวครับ นี่เซียนพิษโลกนี่เซียนแหพิษโลกนี่พี่น้อง พร้อมยัง เอาเลย ขึ้นแล้วนะ นั่นน่ะ เจ๊เอาเลย นั่นแหละ เจ๋วเลย นี่ครับ มาลุ้นนำกันครับผม เนี่ย เงียบเลยอะ เฮ้ย ติด ติด เฮ้ย ยังไง ยังไง เฮ้ย ได้อยู่ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ ได้หนึ่งแต้มครับผม หมานครับหมาน นี่ อันนี้ก็หนึ่งตัว กับอีปูน้อย ปูใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ สองตัวนี่ก็คนอิ่มไปเลยครับ ตามมา อุ้ย ไปแล้ว คือเลียนหันใช่ปะ นี่ครับ ได้สองแล้วครับ สองตัวแล้ว
คือพันกันที่
หืม <laughs> จะมัดไว้ นี่ครับ นั่นละแจ๋ว จอมสีครับ หูปูหลายครับ นี่แต่หูกับปูครับ เป็นเช็ดหน้าเดี๋ยวเบิดปีครับนี่ เป็นจังไง ติดไหม นิ่งเงียบเลย ยังไง เงียบกริบ บ่ติดครับ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่านแห ว่านแหน้ำคลองนะครับว่านแห พุ่นพุ่นขึ้นอยู่ ปลาบ่อนอยู่ไกลครับ ไปเขามาเบิ่งแล้วก็ กดติดตามกดถูกใจให้เด้อครับเด้อพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ อีสานคนไกลบ้านครับ วันแม่ก็บ่ได้กลับบ้านหรอกครับ หยุดหลายมื้อครับ 2-3 มื้อนี่แหละ เอา นั่นละ น้ำมันก็แพงครับ กลับบ้านบ่ได้หรอก จะกลับปีใหม่ทีเดียวครับ เงียบไหม ยังไง เงียบกริบเลย บ่ถือครับ ว่าสิได้บาทละโตอยู่กับบ่แม่นเลย ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นครับผมคนอีสานเฮากินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายครับ อยู่ไสก็บ่อดตายดอกครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับนี่ อากาศดี
เงียบไปเลย
ไปครับ นี่ครับ นกก็หลายหลายพี่น้อง อยู่ไกลๆพุ่น พุ่น เพิ่นยำหน้าครับ
ตัว
ฮะ มีไหม
เมื่อกี้ดิ้นอยู่เลยว่ะ
หลุดเปล่า หลุดไปแล้ว มันเลนไหม ฮะ
พี่ไปหาเอง
หลุดไปแล้ว ดิ้นอยู่เมื่อกี้ก่อนขึ้น
นั่นน่ะกำลังขึ้นเยอะๆเลยจับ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 เนี่ย พี่เต้น่าจะเอา ไอ้นั่นมาปะ
ที่ลาก
ที่ช้อนปลาเนี่ย เนาะ ปลาซิวไหมพี่น้อง ปลาซิวหลายๆครับนี่ เอาดังมาสอนนี่คือสิ คักเลยครับนี่ สอนปลาซิวไปอุเนาะครับเนาะนี่ล่ะพี่เต้เอาเลย นี่นั่นละแจ๋ว
สงสัย
<laughs> ติดเด้อ ติดแล้วครับพี่น้อง มันติดปลาได้ติดต่อ ถอดดิ ถอดเลย
บอกไปนี้
ฮะ
ไปนี้แหละ
มันก็เปียกดิ กว่าจะ ถึงตอนเย็นกว่าจะได้ยิงนกมันอยู่ยากนะ
จุ่มจื้น
บุหรี่เอาออกก็ เปียกหมดเนี่ย เฮ้ยมัน
ไปตื่นแถววะ
ก็ตื้นเถอะ ฮะ
เออ
ตอนเราเดินยิงหนูทำไมมันลึกจังวะ
รอบที่แล้ว เออ
อ๋อแล้วคุณก็ปล่อยนะ
มันเป็นท่อเปล่าเฮ้ยกระปูครับ
โอ้โห กระปูมาตัวหนึ่ง มีปลาพร้อม
มีปลาไหม ใช่เปล่า
ใช่
ไหนปลา เฮ้ยปลาตัวหนึ่งว่ะ
ไอเราก็นึกว่าลึก
ปลาหนึ่งตัวครับผม
อืม
มา ปลาหนึ่งตัว กับกระปูครับ ไปใส่ตำบักหุ่งครับกระปูนี่
เดินเข้าไปข้างในสิ
ทีนี้มันจะออกอยู่แล้วพี่เต้เนี่ย
ออกไป
ปลดปลา เตี้ยปลดปลาก่อน เฮ้ยกระปูมันจะออกวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ ปลาหมอวิ่งเร็วยิ่งหายเลยนะ ไปแล้ว เฮ้ย ไปแลนเชียงกันนี่คือดีมันเนาะครับพี่น้อง ไปเข็งนี่ <laughs> เอาพี่เต้ มาวิ่งแข่งกันนะ นี่ครับ
จะหนีเพชรยัง ที่มาซอยเอาปล่อยเอา
ปล่อยมันเดินออก
ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
นี่ครับ ตัวสมีพ่อดีๆนี่ครับ ตัวนั้นมันใหญ่ไป ต้องย่างเนาะไอ้เตะตัวใหญ่ นี่ครับ ไปครับ
กลับทางเดิมถอดไปนี่แหละลื่น
กลับทางเดิมแล้วไม่อ้อมแล้วไกล
ถอดไว้งั้นแหละ
นี่ครับ เป็นกำลังใจให้เห็นด้วยครับเด้อพี่น้อง เอาเลยพี่เต้ นั่นละ จอมสีครับ แจ๋วครับ นั่นเป็น โรงเรือนเป็นเห็ดโรงเรือน ปลูกสไลด์ครับพุ่น มันปลูกสไลด์ ดำๆ มีไหม ไม่มีเลย ไปเปล่า นั่นไงไม่มีอะไรเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ แจ๋วครับผม มีตัวครับมีตัว ไปนู่นเลย นะ เฮ้ย เกียนหน่อย ย่าๆหน่อย นี่แหละนี่พี่เต้หน้าท่อนี่แจ๋วเลยเนี่ย นี่ครับได้อีกตัวเลยครับ 3-4 ตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ละ นี่ครับผม ใส่เบ็ดบ่ได้กินว่านแหเอาครับ พรุ่งนี้มาอีกนะเอามาช้อนเอาด้วยนะ พรุ่งนี้พี่หยุดป่ะ
หยุดตั้ง5 วัน
หยุดเยอะจังวะ
หยุดจนนอนเพลินเลยแหละ
หยุดหลายวันขี้เกียจนี่ หยุดหลายมื้อโพดพี่น้อง จักสิไปเฮ็ดหยังแหน่ นอนหลายก็เมื่อยครับ นั่นละแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋ว หยุดหลายมื้อก็สิเฮ็ดคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับผม เนี่ยตรงนี้น่าจะปลาเยอะนะ ไม่ติดเลย ไม่มีสักตัวเลย เพราะน้ำมันเข้าออกเนี่ย คุณครับ คุณ โอ้แรงอีหลีครับพี่น้องคุณ คุณ โอ้ย ว่าเป็นเรือ ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำครับ ของเขาแรงจริงๆครับ มันเครื่องเท่าไหร่วะ150นั่นแหละพี่เต้ขึ้นแล้วเอาเลย นั่นละโอ้ยไปขอดจอมไว้ยัง เสียงดีครับพี่น้อง <laughs> แรงจริงๆไม่ย่านปีนบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะเว้ย ซัมมอเตอร์ไซค์แล่น20พุ่นนี่พี่น้อง มีไหม เงียบกริบ โอ้ย เอาไปแล่นบ้านเฮาคือแล่นม่วนเนาะจั่งซี้ ไร่นาใหญ่ๆ แม่นนะ เสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง นั่นละจวดนั่นละ แจ๋วครับ เอ้ย หูแวเลยครับพี่น้อง <laughs> แรงยิบหาย คำใดบ่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้อง มีไหม เงียบเลย ไปครับ นี่ครับได้กับปูใหญ่อีกแล้วครับ ปูใหญ่อีกแล้ว โอ้ย
อย่าหนีบตัว
พุทธวาเลี้ยวเนี่ยนะ เลี้ยวไปล่ะ หนวกหูเนาะพี่น้อง
ปล่อยทำไม
หนีบโซ่อะนี่ปล่อยมันเดินเออ เดินเดิน นี่ครับโอ้ปูใหญ่ครับ ปูใหญ่ มันเป็นอะไรมันเก่งมันทำไมอะ เตะเปิดถุง ปั๊บนี่ครับ ปูใหญ่ครับปูใหญ่ ปลา4-5ตัวเลยครับ ไปครับลุ้นนำกันครับ นี่ครับ โอมสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วครับสิพ่อสำนีก่อนเลยครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันครับนี่สิถือว่านี่โอมสุดท้ายนี่มิดซีรีครับผม เงียบกริบครับนี่ ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ นี่ครับสำหรับมื้อนี้นี่ ได้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง ได้ปลาเข็ง 5-6 ตัวครับผม กับกระปูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ นะครับ